อ่ะเฮ้ยโอ้ใช่เลยเมื่อกี้ใช้เลือดดีแรงเอ้ย ยกเลยเออ เออ หวัดดีพวก พวกนายก็จะทำอะไรอยู่ อ่ะเฮ้ยโอ้ย คิดจะถามทำไมฮะมุกี้ฉันแค่อยากรู้เฉยๆว่ามันกำลังทำอะไรพวกเราก็บอกกันได้ไงอีอ้วนใช่แล้วว่าเรากำลังฝึกอะไรอีอ้วน แต่ว่า ฉันก็แข็งแรงเป็นเหมือนกันนะเว้ย ไม่เมื่อกี้นะคนอ้วน แต่ที่รู้คือที่เราแข็งแกร่งเพราะไม่ใช่เพราะว่าเราออกกำลังกายบ่อยแต่มันก็เพราะนี่สเตียรอยด์ล่ะ สเตียรอยด์นั่นเหรอ แต่สเตียรอยด์เป็นยาที่มันไม่ดี ของโคตรก็จะโคตรไม่ ดี ไม่หุบปากเลยมุกี้ อีกอย่างนะสเตียรอยด์ทำให้เรานักกล้ามโตและแข็งแกร่งไม่ใช่สตรีเขาจะไม่มุกี้หรืออยากกล้ามโตไหม อ่าก็ได้ฉันก็แค่อยากจะลองนิดนึงอ่ะ Yes ฉันรู้สึกมันมีพลัง งั้นลองอันนี้สิมุกี้ ได้สามโลสบาย ลองอันนี้สิ ได้ฉันแล้ว ดูซิว่าใครปามาใส่ตาฉัน บฮูบหอนจ้าโอ้โหใช้สติของแท้ ฝีมือเก่งใช่ไหมฮะมุกี้ อืมบฮูบหอนจ้าเจ๊จะตัวแจ้งเอกตัวแจ้งไงฮะเอกตัวแจ้งไง พ่อเราอย่างนี้แล้วเหรอ บี้หัวแม่ สวัสดีลูกเขาทำอะไรลูก ก็ใช้สารสเตียรอยด์สิกับพ่อ โอ้งั้นเหรออีอีพวกเด็กบ้าเอ็งใช้สเตียรอยด์ใส่ลูกฉันแกต้องชดใช้ เออ โอ้โหแม่งบทเป็นแตงกวาเลยเรา แกบอกเอามาตบซิกมาโบอย่างข้างแล้วเหรอ เดี๋ยวซ้ำสองไหมล่ะ นี่เราเพิ่งรู้เนี่ยว่าสเตียรอยด์มันเอออ่ะเหี่ยวนะเหี่ยวเหี่ยว เอาดีถ้าท่านจะใช้สารสเตียรอยด์อีกนะ เพราะว่า ฉันจะใช้ โอ้ แกอย่าใช้สเตียรอยด์ใส่หน้าฉันอีกนะ ทางเงินอ่ะเดี๋ยวเราไม่เราไม่ใช้หรอกนะพวกเราเด็กบ้าอ่ะโยอ่ะโยโย เอาไหมนะสเตียรอยด์แมนอ่ะ